เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ สูตรนี้เนี่ยเราจะเห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันเลยนะคะ ยุงจะมาวางไข่แล้วก็ตายในนี้เลยค่ะ แล้วขอตัวเอาไปวางตามมุมอับต่างๆของบ้านก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เป็นหน้าฝนนะคะ น้ำจะขังเต็มไปหมดเลย แล้วก็หญ้าเนี่ยขึ้นเขียวไปหมดเลยค่ะ ทำให้บ้านเรานะคะ มียุงเยอะมากๆเลย แล้วที่สำคัญอะบ้านเรามีเด็กแล้วก็ คนแก่ด้วยนะคะ เป็นอันตรายต่อเด็กมากเลยค่ะ เสี่ยงต่อการเป็นไข้เลือดออกนะคะ วันนี้เรามีไอเดียง่ายๆนะคะ ในการไล่ยุงนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่มีอยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ มีไม่กี่อย่างเลยค่ะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็สบู่ก้อนค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนเดิม แล้วก็มีมีดเอาไว้สำหรับขูดนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ไว้ใส่แค่นี้เอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาขูดสบู่กันก่อนค่ะ นี่เราเลือกเป็นสบู่ก้อนแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คุณสมบัติของสบู่นะคะ มีฤทธิ์เป็นด่างทำให้ช่วยขจัดยุงได้ค่ะ แล้วก็แมลงเล็กๆนะคะ เราจะใช้มีดสันมีดนะคะ ขูดเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ขูดไปเรื่อยๆเลย ให้มันหมดก้อนเลยนะคะ หอมมากเลย นี่พอเราได้สบู่ขูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลเนี่ยเราจะเติมไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คุณสมบัติของน้ำตาลก็คือจะช่วยดึงดูดยุงให้เข้ามาอยู่ในกับดักของเราค่ะ เพราะว่ายุงชอบความหวานนะคะ นี่ใส่ผสมลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเติมผงซักฟอกค่ะ ผงซักฟอกนะคะ เราจะเติมไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย คุณสมบัติของผงซักฟอกนะคะ กลิ่นของมันเนี่ยก็จะช่วยดึงดูดยุงให้มาหาอาหารได้ค่ะ เมื่อกี้เราลืมบอกไปนะคะ เราต้องใช้น้ำด้วยนะคะ น้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะช่วยให้ยุงเนี่ยมาวางไข่ในนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ล่อยุงนะคะ ล่อยุงมาวางไข่ในกับดักของเรา โอเคค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยนะคะ ให้ให้เอ่อทุกสิ่งอย่างในนี้ละลาย คนลงไปเรื่อยๆเลย หอมมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าสูตรนี้มีมีคำเตือนนะคะ ต้องวางไว้ห่างไกลมือเด็กนะคะ เผื่อว่าเด็กๆไม่รู้เนาะ หยิบน้ำไปกินเนี่ยซวยเลยนะคะ เพราะว่าในนี้มันมีผงซักฟอก มีสบู่ด้วยค่ะ มันเป็นอันตรายต่อเด็กนะคะ ถ้าสมมุติว่าเผลอหยิบเข้าปากนะ นี่ เราทำเยอะอย่างเงี้ยเราสามารถแบ่งใส่ภาชนะเล็กๆได้นะคะ นี่เราเตรียมไว้ เราก็จะเทแยกลงไป แล้วเราก็สามารถเอาไปวางไว้ในมุมอับต่างๆของบ้านได้ด้วยค่ะ ตามซอกต่างๆที่ยุงสามารถจะไปวางไข่นะคะ เนี่ยพอพอยุงมาวางไข่แล้วมันจะออกไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีหนามจะทำให้ยุงตายในนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ สูตรนี้เนี่ยเราจะเห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันเลยนะคะ ยุงจะมาวางไข่แล้วก็ตายในนี้เลยค่ะ แล้ว เป็นประโยชน์ต่อแม่บ้านหรือเปล่าคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วขอตัวเอาไปวางตามมุมอับต่างๆของบ้านก่อนนะคะ ไปเลยค่ะนี่เราจะเน้นตรงหน้าประตูนะคะ แล้วก็ตรงที่วางรองเท้าเนี่ยยุงเยอะมากๆเลยค่ะ จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมรองเท้าของเด็กๆค่ะ นี่เรียบร้อยสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามี เดี๋ยวเดี๋ยว